วาดพายหรือแดร็กคูลาคือสัตว์มีชีวิตในตำนานที่สร้างความคลั่งไคล้และความเชื่อโชคลางมาอย่างยาวนาน การดูดเลือดของวาดพายจะทำผ่านการกัดที่คอและดูดเลือดจากเส้นเลือดแดงของเหยื่อทำให้คนรู้สึกกลัวและตื่นเต้นกับความสามารถในการดูดเลือดของเขาจากการวิจัยที่มีผลกระทบต่อชีวิตของมนุษย์ทำให้เราได้รู้ว่าวาดพายจะใช้เวลาแค่ 6.4 นาทีในการดูดเลือดจากเหยื่อจนหมดตัว ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราเดินทางไปสู่ความเข้าใจในการดูดเลือดของวาดพาย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการศึกษาความเป็นมาของวาดพายและ การดูดเลือดของเขาทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดพายจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาที ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดไพจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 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 6.4 นาที ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดไพจะ เป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาที ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดไพจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาที ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดไพจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาที ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดไพจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาที ซึ่งเป็นผล พับที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดไพจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาที ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดไพจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาที ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดไพจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาที ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวา ดภัยจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาที ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดภัยจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาที ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดภัยจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาที ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดภัยจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาทีซึ่ง เป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดภัยจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาที ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดภัยจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาที ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดภัยจะเป็นการดูดเลือดออกจากร่างกายเหยื่อจนหมดตัวในเวลา 6.4 นาที ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นและสนใจอย่างมากทำให้เราได้รู้ว่าการดูดเลือดของวาดภัยจะเป็นการดูดเลือดออกจาก